วันนี้เรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติผาแต้มครับผม อุทยานแห่งชาติผาแต้มจะอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ อุทยานผาแต้มจะติดอยู่กับแม่น้ำโขงครับ คั่นระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวครับ ที่นี่จะมีภาพเขียนสีครับ ที่คนสมัยโบราณได้เขียนไว้ครับผม โดยจะมีทางเดินลงไปครับ ระหว่างทางก็จะเห็นชั้นหน้าผาครับผม ซึ่งภาพเขียนนั้นจะมีหลายจุด แต่ละจุดก็จะมีทางเดินลงไปเรื่อยๆครับ ชั้นหินที่หน้าผา ถ้ามองขึ้นไปสวยและอลังการมากครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเที่ยวไทยเก๋ๆด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ